สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ทดลองขี่ CRF สี่ห้าศูนย์ อาร์ แอล นะครับ ก็เป็นรถ แข่ง ถือว่าเป็นรถแข่งที่ สามารถจดทะเบียนได้ของทาง Honda นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่า จะต่างกับตัว สามร้อย ขนาดไหนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมผมเคยขี่ อ่าอย่าง เค ที เอ็ม สี่ห้าศูนย์ มาแล้ว แต่นั้นคือรถแข่ง แท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู feeling ว่า มันจะต่างกันยังไงนะครับ ไปดูกัน
นะครับ พื้น ไม่ได้เหมือนข้างบนนี้นะครับ พื้นข้างล่างเป็นลูกรังลื่นๆหน่อย ระวังนิดนึง เอาช้าๆก่อนหา feeling รถก่อนนะครับ โอเค พร้อมครับ
เหี้ยฟ้าแหงอยู่ไหม มันใจเอาแล้วกู
หมดแรง
แรงเลยฮะ
เออ
รอเก็บดีกว่า
เกียร์เข้าเกียร์อยู่นะ
มันต้องมีอ่ะแก๊งเนี้ย มันไหมจองไปจองมา
หมดแรง ขี่เป็นที่เรียบร้อยครับกับ CRF สี่ห้าศูนย์ RL นะ จะบอกว่าโคตรมันเลยครับ แล้วก็ มีช็อตล้มด้วย หวังว่าน่าจะได้เห็นกันเนาะสำหรับ สี่ห้าศูนย์ RL คันนี้ หลายคนน่าจะมีคำถามนะครับว่า เหมาะกับใคร ควรซื้อดีไหม บอกตรงนี้เลยครับว่าถ้าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหานะครับ ซื้อได้ แต่ ไม่ได้จะบอกว่าคนที่ใช้รุ่นอื่นไม่มีเงินนะ ผมจะบอกว่าคือรถมัน made in Japan นะครับ รถมันนำเข้า แล้วก็จะมีในเรื่องของ service เนี่ย ที่จะ service ทุกๆ หนึ่งพัน โลนะครับ แล้วก็ทุกๆ สามพัน โลตั้งวาล์วนะครับ หรือทุกๆ สามสิบ ชั่วโมง แล้วแต่ แล้วแต่ว่าถึงอันไหนก่อนก็เลือก service อันนั้น อย่างเช่นผมประเมินคร่าวๆพันโลเนี่ย ทุกๆพันโลก็น่าจะมีพันกว่าบาทอะ สามพันโลก็น่าจะ สามพัน ถึง สี่พัน บาทอะ เอาง่ายๆเลย ซึ่งมันถี่มากๆนะครับ อันนี้คือต้องบอกว่า CRF สี่ห้าศูนย์ RL มันเป็นรถแข่งต้องเข้าใจในจุดนี้นะครับ ส่วนใครที่ดู CRF สามร้อย ไว้นะครับ ก็ไม่ผิดหวังครับ รถก็ขี่สนุกเหมือนกัน ขี่ดี แล้วก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับ ราคาดี service ก็ตามระยะเลย ห้าพัน หกพัน โล ก็ไม่กี่บาทหรอกครับ ไม่ถึงพัน แล้วแต่ แล้วแต่เกรดน้ำมันเครื่องที่เราเลือกใช้เนาะ ในส่วน สี่ห้าศูนย์ นี่ที สี่ห้าศูนย์ ผมมองว่าถ้า ถ้าเราไม่เคยขี่รถวิบากมาเลย ผมว่าค่อนข้าง ค่อนข้างเรียนรู้เยอะนะครับ แล้วก็มันค่อนข้างกินกำลังร่างกายของเรา คือถ้าเราไม่ฟิตเนี่ย ผมบอกเลยว่ายังไงก็หมดไว อย่างของผมที่ได้ไปขี่เนี่ย ก็คือขี่อยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ผมหมด ผมแรงหมดตั้งแต่แบบ สามสี่ นาทีแรกแล้วอะ อ่ะ ต้องยอมรับว่าเป็นความประมาทของผมเองส่วนหนึ่งที่นอนดึก ตื่นเช้า ข้าวไม่กิน แล้วก็ไปขี่รถเลย น้ำมงน้ำหวานก็ไม่ได้กิน กินแต่กาแฟ กินกาแฟไปแบบอึกสองอึก แล้วก็แบบไปขี่เลยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สุดท้ายก็ล้มเนื่องจากแบบไม่ไหวแล้วร่างกายแบบหมดแรงจริงๆ อันนี้ต้องขอโทษทาง Honda ด้วยนะครับ ขอบคุณทีมงานที่จัดงานให้นะครับ ทุกคนสนุกมากครับ ดูแลเป็นอย่างดี ลืมบอกผมจำฟีลลิ่งการขี่กับ เค ที เอ็ม อี เอ็กซ์ ซี สี่ห้าศูนย์ ไม่ได้ แต่จำได้ว่า อี เอ็กซ์ ซี สี่ห้าศูนย์ เอฟ ของ เค ที เอ็ม เนี่ยแรงกว่านี้ ซึ่งบอกก่อนว่าเอา CRF ตัว สี่ห้าศูนย์ อาร์ แอล เนี่ยไปเทียบกับ อี เอ็กซ์ ซี เนี่ยไม่ได้ ถ้าจะเทียบต้องเทียบกับ CRF สี่ห้าศูนย์ อาร์ เฉยๆ อันนั้นน่ะเทียบได้ เพราะว่านั้นคือรถแข่ง อี เอ็กซ์ ซี ก็คือรถแข่งอยู่แล้ว แต่ อี เอ็กซ์ ซี จดทะเบียนไม่ได้เลยในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เรื่องของมาตรฐานไอทรงไอเสียเนี่ย คือต่อให้เป็นรถเดิมนะ เขาก็ไม่ได้มาแบบมาตรฐานไอเสียสูงแบบทาง Honda ทำนะครับ เพราะฉะนั้นเทียบไม่ได้ แต่ถามว่าแรง แรงทดแทนกันได้ไหม ตอบเลยว่าได้ ถามว่าขี่ให้ฟีลลิ่งใกล้เคียงกันไหม ตอบเลยว่าใกล้เคียง แล้วก็ถ้าคุณไม่ใช่นักแข่งคุณจะไม่รู้สึกเลยว่า แม่งไม่พอมือหรือแม่งแรงไม่พอสำหรับ CRF สี่ห้าศูนย์ ถ้าผมจะซื้อผมซื้อ สามร้อย พอนะครับ แค่นี้ขี่สนุกแล้ว แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ประหยัด แฟริ่งก็ถูกนะครับ Made in Thailand ต่างกับ CRF สี่ห้าศูนย์ อาร์ แอล ที่เป็น Made in Japan แน่นอนอะไรต้อง Made in Japan และนำเข้าอีกเช่นกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะเลือกซื้อระหว่าง CRF สามร้อย กับ CRF สี่ห้าศูนย์ นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่ง สารพัดช่องทางที่จะติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ